รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อมจะพาไปเที่ยว เราจะไปไปที่ตรงนั้น พร้อมจะเลือกสรรมา สุดหล้าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวในโลก งามล้ำและมีคุณค่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการสุดหล้าฟ้าเขียวค่ะ ในสองตอนที่แล้วรายการสุดหล้าฟ้าเขียวชุดมหัศจรรย์ถ้ำไทย ได้นำเสนอการสำรวจถ้ำคลังในอำเภออ่าวลึกของจังหวัดกระบี่ ซึ่งเป็นการผจญภัยที่ค่อนข้างโหด ดังที่ท่านผู้ชมได้ประจักษ์ต่อสายตาไปแล้วนะคะ ในตอนนี้ทางรายการจะนำไปสำรวจถ้ำเขานาพรุ ซึ่งอยู่ในตำบลอ่าวลึกน้อย อำเภออ่าวลึกของจังหวัดกระบี่เช่นกันค่ะ ก่อนปิดรายการในตอนที่แล้ว เป้ได้เกริ่นไปแล้วว่าการสำรวจถ้ำเขานาพรุนั้น เป็นการผจญภัยที่โหดยิ่งกว่าถ้ำคลังอีกค่ะ แต่เรื่องความสวยงามของประติมากรรมถ้ำนั้นมีความสวยงามไม่น้อยไปกว่าถ้ำคลังเลยค่ะ และบางชนิดก็มาพบในถ้ำเขานาพรุเป็นครั้งแรกด้วยค่ะ
บอกได้คำเดียวว่า ไม่มีคำบรรยายใดๆเหมาะสมสำหรับถ้ำนี้ครับ ตรงเนี้ยสุดยอด ถ้าคุณได้มาถ้ำนี้นะ คุณไม่ไปถ้ำอื่นในชีวิตนี้ ก็ไม่เสียใจแล้ว
เป็นครั้งแรก <laughs> ที่ต้องมาปีนบันไดในถ้ำเนี่ยนะ เห็นนี้หายเหนื่อยเลยนะ โถงใหญ่ เห็นข้างหน้าเห็นประติมากรรมถ้ำใหญ่ ท่านผู้ชมครับ ถ้ำเขานาพรุได้มีการสำรวจและเปิดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พบว่ามีโถงถ้ำสามชั้น รวมกว่า สิบหก ห้อง มีประติมากรรมถ้ำหลายชนิด เช่น หินงอก หินย้อย หินน้ำไหล และโดยเฉพาะหลอดหินย้อย ที่เรียกกันว่าหลอดกาแฟ มีนับล้านชิ้น ต่อมาในเดือนตุลาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบสาม เกิดดินและต้นไม้สไลด์ลงมาปิด บริเวณปากถ้ำเขานาพรุ หลังจาก ได้มีฝนตกหนัก ทางการจึงได้ประกาศห้าม ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวเข้าไปในถ้ำโดยเด็ดขาด ต่อมาก็ได้มีการพัฒนาปรับปรุงทางเดินชมธรรมชาติภายในถ้ำ แต่ผู้ที่จะเข้าไปในถ้ำได้นั้นจะต้องได้รับการอนุญาตจากชุมชน ท่องเที่ยวตำบลอ่าวลึกน้อยครับ คณะของเรา ได้เดินทางออกจากที่พัก ไปยังชุมชนท่องเที่ยวตำบลอ่าวลึกน้อย เพื่อไปร่วมงาน อบรมไกด์ท้องถิ่น และได้มีสมาชิกของชมรมรักถ้ำกระบี่ ได้แก่ประธานชมรม คือคุณประเสริฐชาติพิทยบุตร และมีอาจารย์นิวัฒน์วัฒน ยมาพร และไกด์น้อง แต่ผมสนใจเรื่องถ้ำก็เป็นประโยชน์ที่จะทำให้คนเราได้รู้จักบ้านของเรา หลังจากที่ได้ร่วมการเปิดอบรมไกด์ท้องถิ่นแล้ว คณะของเราก็นั่งรถไปยังจุดที่เดินขึ้นเนินเขา ไปยังปากถ้ำ ซึ่งอยู่ใกล้กับที่ทำการ ชุมชนท่องเที่ยวตำบลอ่าวลึกน้อย โดยมีเจ้าหน้าที่ของอุทยานแห่งชาติโบกขรณี เป็นผู้นำสำรวจถ้ำพร้อมด้วยอาจารย์นิวัฒน์และไกด์น้องครับ ซึ่งทั้งสองคนนี้ ได้นำเราไปสำรวจถ้ำคลังมาแล้วครับ และวันนี้ก็จะนำเราไปสำรวจถ้ำเขานาพรุอีกด้วยครับ การผจญภัยได้เริ่มต้นตั้งแต่ปากถ้ำแล้วครับ เพราะว่าการที่เราจะลงไปในถ้ำนั้นน่ะ ต้องไต่ ลงทางเดินข้างผนังถ้ำ ถึงแม้จะมีบันไดไม้ไผ่วางทอดอยู่ แต่ปรากฏว่าขั้นบันไดแต่ละขั้นนั้นห่างกันมาก คือต้องคนขายาวมากจริงๆจึงจะใช้บันไดนี้ได้ครับ แต่ในที่สุดพวกเราก็ได้ลงไปถึงพื้นถ้ำชั้นแรก
พวกเราเนี่ยทราบจากท่านอาจารย์นิวัฒน์และไกด์น้องล่วงหน้าแล้วนะครับว่าการสำรวจ ถ้ำเขานาพรุเนี่ย โหดโหดจริงๆ ต้องเตรียมตัวเตรียมใจ กันมาก่อนแล้วครับว่าจะต้องผจญภัยกันค่อนข้างเต็มที่ อันนี้แปลกตามากเราพบเปลือกไข่ตุ๊กกาย เป็นตุ๊กกายที่เกิดใหม่และมีการฟักเป็นตัวขึ้นมา อันนี้ทำให้เรารู้ได้ว่า ความสมบูรณ์ของถ้ำมีและ เกิดตุ๊กกายตัวใหม่ๆขยายพันธุ์กันอยู่อันนี้น่าอนุรักษ์มากนะครับ
นี่ฮะตรงนี้ก็ยังเห็นอยู่
ไข่
น่าเขาน่าจะมาวางไข่ตรงนี้ต่อไป ผมเคยถ่ายคลิปเขาวางไข่ได้ครั้งหนึ่งอ่ะ
ท่านอาจารย์นิวัฒน์นำเข้าไปดูบริเวณที่ ค้นพบ ซากฟอสซิลจำนวนมากนะครับ ฝังอยู่บนโขดหิน และตามพื้นถ้ำ ได้แก่ ซากเปลือกหอย ซากกระดูกสัตว์ ซากกะโหลกสัตว์ และฟอสซิลที่คาดว่าเป็น
พร้อมจะพาไปเที่ยว
กระดองเต่า
เนี่ยชิ้นนี้ชิ้นด้านนอกเนี่ยมันมันประสบการณ์มันสอนนะ
มีกรอบแดงตัวโต
<laughs> ไกด์น้องไกด์น้องเขาชำนาญ
กัน
เที่ยวด้วยกัน ตรงที่ใครไม่เคยเห็น ยากเย็นก็ไม่หวั่น เราจะไปไปที่ตรงนั้น พร้อมจะเลือกสรรมา สุดหล้าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวในโลก งามล้ำและมีคุณค่า สุดหล้าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวสร้างมา ตรึงตาตรึงใจนิรันดร์ ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อมจะพาไปเที่ยว
หลังจากการเดินสำรวจถ้ำต่อไป ผ่านเพดานถ้ำ ที่มีหินย้อยหลากหลายลักษณะ โดยเฉพาะผ่าน ม่านเบคอนแผ่นใหญ่ หรือม่านหมูสามชั้น ที่ห้อยลงมาจากเพดานถ้ำที่เอียง เส้นทางเนี้ยผ่านประติมากรรมถ้ำที่สวยงามแปลกตาและน่าอัศจรรย์มาก
นั่งก่อนนะนั่งได้
โอ้ยอยากนอนเนี่ย ซึ่งยังไม่ไปถึงไหนเลยนะครับก็ปรากฏว่าเสื้อผ้าของเราก็เริ่มเปื้อนมอมแมมกันแล้วนะครับ เพราะว่าบางช่วงก็นั่งถัดตัวลงไปที่หลุมยุบครับ ที่ถ้ำเขานาพรุเนี่ยเราได้มาพบประติมากรรมถ้ำ ซึ่งแปลกประหลาดซึ่งไม่เคยพบมาก่อนนะครับเราไปมา หลายถ้ำอันนี้เป็นครั้งแรกก็ถือว่าเป็นหินงอกประเภทหนึ่ง ก็บางตำราก็เรียกว่ามัดสตาแลกไมต์หรือหินงอกโคลน ถ้าดูจะเห็นว่าข้างบนเนี่ยมันมีรูเหมือนปล่องภูเขาไฟ
หินงอกโคลนเกิดจากน้ำที่มีตะกอนหยด ลงมาที่แอ่งน้ำหินปูน ต่อมาเมื่อตะกอนจมลงและสะสม จนเป็นรูปกรวยขึ้น โดยมีผลึกแคลไซต์ในแอ่งน้ำเนี่ยเป็นตัวประสาน ทำให้แข็ง รูด้านบนของกรวยเกิดจากน้ำที่หยดลงมา ชะส่วนบนออกไป ในบริเวณเดียวกัน ที่เกิดหินงอกโคลน ซึ่งถูกเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า หินนาเกลือ เพราะมีลักษณะ รูปร่างเหมือนกับกองเกลือเห็นไหมครับท่านผู้ชมดูดูภาพมันเหมือนกับกองเกล็ดเกลืออยู่ตามผนังถ้ำ
มีลักษณะเด่นคือ เกิดเฉพาะภายใต้ระดับน้ำนะครับ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าบริเวณนี้เคยมีน้ำท่วมมาก่อนและน้ำนั้นเป็นน้ำที่มีสารหินปูนค่อนข้างเยอะนะครับ จึงทำให้สามารถเกิด ตกผลึกบริเวณรอบๆของ หินงอกที่อยู่ใต้น้ำนะครับ และก็หินย้อยที่อยู่ใต้น้ำเช่นกันนะครับ
ในกองนาเกลือนั้นก็พบประติมากรรมถ้ำอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งอยู่ด้านหลังของหินงอกโคลน นั่นคือหินลูกตุ้มห้อยลงมาจากเพดานถ้ำ ที่ต่ำเตี้ยเกิดจากหินย้อยลงมา ลงไปในแอ่งน้ำหินปูนที่อิ่มตัวและเกิดผลึกแคลไซต์ อยู่ที่ปลายหินย้อยส่วนที่จมอยู่ใต้น้ำ นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่พบ หินลูกตุ้มอย่างนี้ครับ
หินมันนิ่มๆอ่ะมันกดได้เลย
การเริ่มต้น
ได้เห็นเนเจอร์นั่งพักอยู่ริมบริเวณที่มีวัตถุดูคล้ายหินเป็นก้อน วางเรียงติดต่อกันแล้วก็เอื้อมมือไปแตะดู สักครู่ก็เรียกเป้ให้ไปดูแล้วก็บอกว่าทำไมหินเหล่านี้ เมื่อจับดูรู้สึกนิ่มๆไม่แข็งเหมือนหินทั่วไป เป้เลยลองจับดูก็รู้สึกว่านิ่มเหมือนที่ที่เนเจอร์บอกจริงๆด้วยค่ะ เมื่อไปถามอาจารย์ชัยพรก็ได้คำตอบว่าหินที่เห็นอยู่นั้นเป็นดินไม่ใช่หิน คือดินโคลนที่มากับน้ำและถูกกระแสน้ำอัดจนผิวด้านบนค่อนข้างเรียบ อาจารย์ชี้ให้ดูที่เพดานถ้ำซึ่งเต็มไปด้วยหินย้อยทรงเรียวยาวและปลายแหลมจำนวนมากห้อยลงมา และที่ปลายมีน้ำหยดลงมาเป็นระยะระยะ น้ำหยดเหล่านั้นได้ตัดดินโคลนจนกลายเป็นก้อนๆดังที่เห็นอยู่ในปัจจุบันค่ะ เราเดินมาถึงจุดที่ข้างหน้าเราเป็นแนวโขดหินสูงราว สี่ถึงห้า เมตร ซึ่งอาจารย์นิวัฒน์บอกว่าเราจะต้องขึ้นไปบนยอดโขดหิน เพื่อเดินต่อไปยังห้องโถงใหญ่ เมื่อเห็นสีหน้าพวกเราแสดงความวิตกว่าจะขึ้นไปบนนั้นได้อย่างไร ก็บอกว่าทางสมาชิกชมรมคนรักถ้ำกระบี่ จะนำบันไดอลูมิเนียมมาพาดให้เราปีนขึ้นไปได้ค่ะ
เราจะต้องขึ้นไปบนชั้นบนนั่น แล้วก็ทาง ชมรมท่องเที่ยว อ่าวลึกน้อยนี่ก็ได้เตรียมบันไดไว้ให้เรา เราต้องปีนบันไดอลูมิเนียมไปขึ้นไปข้างบน นะเพราะข้างบนนี่ก็เป็น โถงใหญ่มีประติมากรรมถ้ำน่าสนใจหลายชนิดด้วยกัน เดี๋ยวขึ้นไปด้วยกันครับ
เมื่อเริ่มปีนบันไดโดยไกด์น้องและทีมงานขึ้นไปก่อน เพื่อคอยรับคุณพ่อเป้และเนเจอร์ ในที่สุดคุณพ่อก็ปีนขึ้นไปได้ตามด้วยเป้และเนเจอร์ ต้องขอขอบคุณชุมชนท่องเที่ยวอ่าวลึกน้อยและชมรมคนรักกระบี่ที่เตรียมบันไดไว้ให้ มิฉะนั้นก็ไม่รู้ว่าจะปีนขึ้นไปอย่างไรนะคะ อาจจะต้องล้มเลิกการสำรวจไปเลยก็ได้ค่ะ
เหยียบนี่ ไป ดึงไปดึงเชือกขึ้น
ค่ะคุณพ่อเป็นไงบ้างคะ
นี่ยังหอบไม่หายเนี่ย
ตอนแรกเป้กะจะให้คุณพ่อรออยู่ข้างล่างนะคะ เพราะว่าทางขึ้นมาเนี่ยสมบุกสมบันแล้วก็อันตรายพอสมควรเลย
ไม่เป็นไรหรอกเป็นครั้งแรก <laughs> ที่ต้องมาปีนบันไดในถ้ำเนี่ยนะแต่ว่าก็ก็ดีก็มาได้ปลอดภัย เพราะว่าทีมงานเราช่วยดูแลดี
ค่ะ
นะทุกคนคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลัก
ค่ะ
ซึ่งก็ถูกต้อง
ค่ะ น้องเนเจอร์ก็คล่องตัวดีนะคะ เพราะว่าเป็นเด็กแล้วก็ตัวเล็ก
ใช่แล้วแข็งแรงพอนะไม่ต้องมีใครช่วยดึงเหมือนดึงปู่นะดีละ ท่านผู้ชมคงได้เห็นภาพที่คณะของเราปีนขึ้นบันได ขึ้นไปอยู่บนโขดหินสูงนะครับ ก็ ทุลักทุเลพอสมควร แต่พวกเราทุกคนก็ สามารถปีนขึ้นไปได้โดยเรียบร้อยและปลอดภัย มาอย่างนี้ไม่ได้หย่อนก้นเลย
พักก่อนครับ เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้โห สนุก นี่เราผจญภัยจริงๆ นี่แหละ Explorer ฮะ Nature นี่แหละ Explorer
ไปที่ตรงนั้น พร้อมจะเลือกสรรมา สุดหล้าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวในโลก งามล้ำและมีคุณ ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อมจะพาไปเที่ยว
ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้เรามาถึงตรง หน้าเรียกว่าเหมือนคล้ายๆกับหลุมยุบลงไปนะคะ ซึ่ง ทางทีมงานกำลังหาทางสำรวจวิธีที่จะลงไปอยู่ค่ะเพราะค่อนข้างอันตรายแล้วก็มันก็ชันมากด้วยค่ะ แต่ถ้าเกิดเราไม่สามารถลงไปได้นะคะ ก็ต้อง ทยอยกันออกไปที่หน้าถ้ำค่ะ ก็จะ คงต้องเสร็จภารกิจถ้ำถ้ำนี้แค่นี้ค่ะ
ช่วงนี้เราก็จะมาถึงช่วงที่จะต้องลงไปที่ห้องโถงใหญ่ ซึ่งความสูงก็ประมาณ ราวสี่ประมาณสี่เมตรเศษนะ ก็ไม่แน่ใจว่าอาจารย์ปองพลจะลงไปได้ไหมเนื่องจากว่าแต่เดิมมันลงไม่น่าจะชันอย่างนี้ ที่ผมเคยเข้ามาในช่วงสองครั้งแรก
แสดงว่าเส้นทางมันเปลี่ยนตลอดเวลาเลยครับ
ครับผม อ่าน้องปันปื้อบ้านน้อง อ่ะเข้าไปข้างในเช็คแล้วเส้นทาง
ผมเข้าไปตรง
อ่ะ
สุดทาง
ครับ
นะครับบอกได้คำเดียวว่า ไม่มีคำบรรยายใดๆเหมาะสมสำหรับถ้ำนี้ครับ จริงๆที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่มีอะไรเลยครับ ตรงเนี้ยสุดยอดถ้าคุณได้มาถ้ำนี้นะ คุณไม่ไปถ้ำอื่นในชีวิตนี้ก็ไม่เสียใจแล้ว จริงๆ
เนี่ยที่ผมเรียกว่าทะเลใต้พิภพอยู่ที่นี่
ไกด์น้องก็ต้องทำการ ขุดดินทำขั้นบันได ให้เราลงไปในหลุมยุบ ใต้ทางเข้านั่นเองครับ
ค่ะไหนๆมาแล้วนะคะ เราก็ต้องไปดูความอลังการที่ด้านล่างนะคะ เพราะว่าไกด์ได้ทำทางให้เราลงได้อย่างสะดวกแล้วค่ะ คุณพ่อลงนำหน้าไปก่อนแล้วค่ะ เดี๋ยวไปไปชมกันได้เลยค่ะ
หลังจากนั้นอาจารย์นิวัฒน์กับไกด์น้อง ก็เดินนำเราไปตามเส้นทาง ที่ไกด์น้องได้ไปสำรวจไว้ล่วงหน้าแล้ว และก็ได้ผูกเชือกพลาสติกไว้กับหินงอกและเสาหินเป็นช่วงๆเพื่อบอกทางไปยังห้องโถงใหญ่ การเดินลึกเข้าไปในถ้ำเขานาพรุเนี่ยนะเพราะว่าเป็นการผจญภัย <laughs> สุดยอดเหมือนกันเพราะว่าเราต้องเดินผ่านช่องแคบหลายช่อง แล้วต้องคลานด้วยมุดด้วย นะ เพราะฉะนั้นการมา สำรวจถ้ำเขานาพรุครั้งนี้เนี่ย ต้อง คือได้เรียนรู้หลายอย่างด้วยกันเกี่ยวกับการเข้ามาสำรวจถ้ำ ในที่สุด เราก็เดินไปถึงห้องโถงใหญ่ ซึ่งกว้างใหญ่และสวยงามอลังการ ผมเอง ถึงกับอุทานออกมาว่าเห็นแล้วหายเหนื่อยเลยครับ โอ้ เห็นนี้หายเหนื่อยเลยนะ โถงใหญ่ เห็นข้างหน้าเห็นประติมากรรมถ้ำใหญ่ หลังจากนั้นพวกเราก็แยกย้ายกันถ่ายภาพตามอัธยาศัยและใช้เวลานานเพราะมีประติมากรรมถ้ำจำนวนมาก และมุมต่างๆเชื้อชวนให้ถ่ายภาพกัน จุดเด่นของห้องโถงนี้ก็คือ ลานหินงอกโคลน หรือ นาเกลือสีขาว ตัดกับหินน้ำไหลสีหินปูน
จากที่เป้ได้ฟังข้อมูลเพิ่มเติมจากอาจารย์ชัยพรมานะคะ ก็คือตรงนี้ก็จะเป็นหินงอกที่มีผลึกแร่แคลไซต์เคลือบอยู่นะคะ จึงทำให้มีรูปร่างเนี่ยสวยงามแปลกตาไปจากหินงอกอื่นๆค่ะ
อีกจุดเด่นของห้องโถงใหญ่นี้ก็คือพื้นถ้ำบรรพกาล และบางส่วน ที่เห็นรอยตัดชัดเจน นอกจากนั้น เรายังได้พบไข่มุกถ้ำ ซึ่งยังอยู่ใน สภาพที่ยังไม่เป็นรูปทรงกลมเต็มที่ เนื่องจากแอ่งน้ำ ที่รวมอยู่เป็นแอ่งนั้น ปราศจากน้ำ ที่จะมาขัดเกลา ให้เป็นไข่มุกถ้ำที่สมบูรณ์ได้ครับ เราทราบจากอาจารย์นิวัฒน์ และไกด์น้องว่า จากห้องโถงใหญ่นี้ มีเส้นทางไปยังโถงใหญ่ด้านในซึ่งเรียกว่าวังบาดาล มีประติมากรรมถ้ำ ที่สวยงามไม่ซ้ำกับห้องโถงใหญ่นี้เลยครับ ซึ่งในวันนี้เราไม่มีเวลาพอที่จะนำท่านผู้ชมไปชมได้ จึงต้องขอนำท่านผู้ชมไปร่วมสำรวจในตอนต่อไปนะครับ ท่านผู้ชมครับ เวลาของรายการวันนี้ก็ได้หมดลงแล้ว แต่ก่อนที่เราจะลาจากกัน ผมในนามของทีมงานก็ต้องขอขอบคุณ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน และบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน ที่ได้เอื้อเฟื้อสนับสนุนรายการสุดหล้าฟ้าเขียวของเรามาตลอด วันนี้ เวลาหมดแล้วครับ ผมกับทีมงานขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อมจะพาไปเที่ยว
ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าห้องที่เราอยู่กันเนี่ยนะครับสวยงามมากๆนะครับ
ไกลสุดไกลสุดล่าฟ้าเขียว เราไปเที่ยวด้วยกัน ตรงที่ใครไม่เคยเห็น ยากเย็นก็ไม่หวั่น เราจะไป
ปลาที่เราเจอนี่มันเป็นปลา
ไปที่ตรงนั้น
ตัวสีขาว แล้วก็ตาจะขาวเพราะว่ามันอยู่ในถ้ำมืดจะมองไม่เห็น
เพราะ สุดหล้าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวในโลก งามล้ำและมีคุณ